สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะแน่นอนค่ะวันนี้ปุ้ยก็มีรถยนต์ฟอร์ดนะคะที่เป็น Next Gen Ranger รุ่นใหม่นะคะมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการดัดแปลงก็มีการเพิ่มเสริมชุดแต่งเข้าไปด้วยนะคะเดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนกันไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากตัว Next Gen Ranger นะคะที่เป็นรุ่น Wildtrak ค่ะตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะราคาตั้งจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 1,049,000 บาทนะคะตัวนี้สีด้านหลังของปุ้ยเนี่ยเป็นสี Luxe Yellow นะคะตัวนี้จะเพิ่ม 10,000 บาทค่ะก็จะเป็น 1,059,000 บาทไม่แพงเลยใช่ไหมคะถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในรถรุ่นนี้เนี่ยได้เทคโนโลยีอะไรกันมาบ้างค่ะเริ่มต้นจากในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยนะตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะได้แรงม้าที่ 170 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรค่ะและตัวนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะที่สำคัญค่ะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการ เปลี่ยนแปลงของตัวถังใหม่หมดเลยนะคะโดยการยืดในส่วนของตัวฐานล้อเนี่ยให้เพิ่มกว้างขึ้นเราจะเห็นในส่วนของความเป็นสันเหลี่ยมนะคะแล้วก็เป็นสไตล์อเมริกันมากขึ้นนอกจากนั้นนะคะจากเดิมที่เราจะเห็นเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นหน้าสไตล์ที่เป็นอเมริกันนะคะโดยการเพิ่มเติมในส่วนของชุดกระจังหน้าคำว่า Ford FORD ค่ะโดยตัวนี้จะมีไฟนะคะที่เป็นไฟสิว 3 จุดให้ด้วยตัวกระจังหน้าเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกตัวนี้มาเป็น LED เรียบร้อยแล้วในส่วนของชุดไฟหน้านะคะเราทำการแปลงในส่วนของตัว Daylight นะคะให้เป็นคล้ายๆกับตัวสเต็ปไฟแบบ Audi เลยนะคะตัวนี้จะเป็นสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะแล้วก็ในตัวของ Daylight เนี่ยเราจะใส่เม็ด LED เพิ่มเติมเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้รถคันนี้เนี่ยมีสเต็ปไฟที่เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมด้วยค่ะเรียกว่าสร้างเป็นชุดแต่งนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัว Next Gen Ranger ตัวนี้ค่ะนอกจากนั้นนะคะในส่วนของความพิเศษของตัวรถด้านข้างนะคะก็จะเห็นในส่วนของตัวฐานล้อที่มีความกว้างขึ้นมา และตัวนี้นะคะพิเศษเลยเราจะเห็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยปุ้ยใส่เป็นล้อตัวอเมริกันนะคะ ซึ่ง เป็นยางนะคะในตัวของ Fuel นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้ายางที่ 27555 R20 เป็น 1175 SXL นะคะ ตัวนี้ถามว่าใส่ล้อขนาดนี้แล้วมีผลต่อการขับขี่ไหม มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของตัว 120 เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับในส่วนของตัวถังด้านหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวงเลี้ยวเนี่ยจะมีการติดอยู่นิดนึงนะคะ ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าค่ะ ในส่วนของ offset ตัวนี้เป็น-18 นะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยใส่ offset แค่ประมาณ-12 หรือว่าใส่ล้อขนาด 18 นิ้วเนี่ยกำลังดีแน่นอนค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เขามีมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED มาให้ด้วยนะ กระจกมองข้างใหญ่ขึ้นนะคะ ที่สำคัญทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยชัดเจนขึ้นด้วย ด้านข้างจะมีคำว่าเทอร์โบตัวนี้นะคะ และในส่วนของภายในเนี่ยด้านนอกก็จะเห็นในส่วนของตัวราวหลังคาสีบรอนซ์เงิน ชายบันไดนะคะ ที่ตัดด้วยโครเมียมค่ะ เพิ่มความหรูหราเนาะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของตัว roll bar เหล็กด้าน roll bar sport bar ด้านหลังค่ะ ก็ยังมีในส่วนของตัวราวจับที่เป็น โครเมียมนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของความหรูหราและที่คาดผ่านกันไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในตัวของ ที่เหยียบขึ้นด้านข้างตัวรถด้วยค่ะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ จะเป็นหลอดไส้เหมือนเดิม สัญลักษณ์คำว่า Wildtrak นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นในตัวของฝาท้ายที่ผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้เป็น Easy Lift ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องต่อไฟ 2 จุดด้วยนะคะ มีมาให้เลยนะคะ ฝาท้ายน้ำหนักเบามาก ส่วนกล้องมองหลังมีมาให้ สแตมป์ตาข้างในที่เป็น คำว่า Ranger มาให้ด้วยนะคะ และก็ด้านหลังค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัวชุดสัญญาณเตือนด้านท้ายอีก 4 จุดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ภายนอกตัวถังแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเห็นกัน ชัดเจนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในเนี่ยมีความพิเศษอะไรใหม่กันมาบ้างค่ะ ภายในนะคะในห้องโดยสารเนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากในส่วนของการ เพิ่มในตัวของ overhang ด้านหน้านะคะทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างเพิ่มขึ้นถึง 55 มิลลิเมตรเลยค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวภายในเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ จอ LED ด้านหน้านะคะ ที่เป็นจอ LED นะคะ ตัวนี้มีความละเอียด ถึง 480 พิกเซลเลยนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้เราจะได้หน้าจอที่ 12 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Multi Touch ค่ะ ที่มีความไวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของการ touch screen นะคะ เรียกว่าเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ที่ ครบมีทุกอย่างในตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอ Multi Touch ที่ค่อนข้างตอบสนองในการ touch เนี่ยค่อนข้างไวมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ เทคโนโลยีตัวนี้นะคะ ที่จะมาพร้อมกับหน้าจอ 12 นิ้ว นั่นก็คือในตัวของตัว Ford Pass นะคะ ที่สามารถเพิ่มเติมในส่วนของการสั่งเปิดปิดรถยนต์ขณะระยะไกลนะคะ หรือว่านอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในตัวของ การ ปรับอุณหภูมิภายในตัวรถนะคะ สั่งสตาร์ทรถได้นะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิภายในตัวรถได้ ที่สำคัญนะคะยังสามารถบอกพิกัดนะคะของตัวรถได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยเชื่อมต่อในตัวของโทรศัพท์เข้าไปกับในตัวของ Ford Pass ตัวนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ นอกจาก Ford Pass ตัวนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการเปิดปิดรถระยะไกลแล้วนะคะ หรือว่าการปรับอุณหภูมิภายในรถห้องโดยสารโดยตรง หรือว่าจะมีการตรวจสอบในเรื่องของการโจรกรรมรถยนต์นะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของ เทคโนโลยีที่เป็นในตัวของการเพิ่มเติมในเรื่องของตัวการบอกในเรื่องของการเข้าศูนย์เช็คศูนย์บริการ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ ซึ่งในตัวระยะตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ และตัวนี้ค่ะก็จะเป็นคูปองนะคะ แล้วก็เป็นระบบที่แจ้งเตือนให้ค่ะ ซึ่งเป็นระบบว่า IOLM นะคะ ตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนกับตัวเทคโนโลยี Ford Pass ของเราทำให้รู้ว่าตอนนี้ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ และเมื่อมีการแจ้งเตือนเข้ามาเราก็เข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดได้ทันทีเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการเช็คนัดเช็คระยะนะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะเข้าศูนย์บริการกันที่ 2,000 กิโลแรกค่ะ ไม่เกินหรือไม่เกิน 4 เดือนแรกนะคะ เพื่อเข้าไปตรวจเช็คดูประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวรถก่อนค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของตัว Ford Pass หน้าจอตัว 12 นิ้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นระบบควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของคู่มือการใช้งานรถยนต์นะคะ เราก็สามารถดูข้อมูลการใช้งานได้จากหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเรียกว่าง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ เราไม่ต้องไปเปิดคู่มือเนี่ยอ่านเป็นเล่มๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็อธิบายสั้นๆเลยนะคะ ที่สำคัญเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นเทคโนโลยี Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้อุปกรณ์ไร้สายได้เลยทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ ที่สำคัญในส่วนของตัว Air นะคะ ก็เป็น Air แยกอัตโนมัติซ้ายขวาค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิตั้งห่างกันได้ถึง 25 องศาเลยทีเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะในส่วนของตัว ด้านในของห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ก็ยังเพิ่มช่องเก็บของมาให้ด้วย รวมถึงตัวเทคโนโลยีในเรื่องของเบาะไฟฟ้าด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยนะคะ ก็ปรับได้ถึง 8 ระดับเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้าง เรียบหรูเลยทีเดียววัสดุในการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนั้นเองในส่วนของที่ปรับมือเปิดประตูเนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะคะ ด้านหลังเราจะเห็นในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังนะคะแอร์ผู้โดยสารตอนหลังค่ะ และก็จะมีในส่วนของตัวช่องต่อไฟนะคะ แล้วก็จะมีช่องที่เป็น เชื่อมต่อทั้งเป็นแบบ USB ธรรมดา แล้วก็ตัว USB ที่เป็น Type C ด้วยนะคะ เรียกว่าตอบสนองให้ทั้งผู้ใช้งานให้ครบครันเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เบาะแถวตอนที่ 2 ของผู้โดยสารนั้น ก็สามารถจะปรับพับลงมาเป็นพับเรียบได้ถึง 60-40% เลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเป็นกระบะที่ใช้งานแบบอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังของเขาจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงค่ะ รวมถึงตัวนี้จะมีช่องต่อ USB ให้ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่จะติดตั้งกล้องหน้ารถค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับชมการรีวิวนะคะ เจ้า Next-Gen Ranger Wildtrak ตัว 4x2 ตัว Single Turbo ตัวนี้แล้วนะคะ ในราคาเบาๆแค่ 149,000 บาทเท่านั้นเอง มาพร้อมกับชุดแต่งแบบครบแบบนี้ แล้วก็ภายในที่เป็นเทคโนโลยีที่มาครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะ iCamping Cafe นะคะ แล้วก็พี่โอ๋แล้วก็พี่ชายนะคะ ที่เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ อนุญาตให้ปุ้ยใช้สถานที่ตัวนี้นะคะ ในการถ่ายทำในเรื่องของตัวการตกแต่งรถค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้ารถยนต์ฟอร์ดของปุ้ยมาถึง 3 คันแล้วด้วยกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คาเฟ่ในสไตล์แคมปิ้งนะคะ ก็เชิญได้ที่ iCamping Cafe ค่ะ ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปุ้ยก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยมีอัปเดตในส่วนของการตกแต่งอะไรใหม่ๆนะคะ ในรุ่นของ Next Gen Ranger นะคะ ก็จะติดตามกันได้ในช่อง Channel YouTube Ford โปรแรง by ปุ้ยช่ายเลยค่ะ ถ้าสนใจรถยนต์ Ford Next Gen ทุกรุ่นนะคะ โทรหาปุ้ยได้เลยตามเบอร์ 089-742-2424 นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ด้วยคาเฟ่เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ iCamping Cafe ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ